สวัสดีครับ พวกเรา WHYWHAT ฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:40 แล้วครับ เรานัดเพื่อนมาถ่ายรูปทำพอร์ตกัน แต่ผมน่าจะถึงเป็นคนแรก อาจจะผิดเองที่ผมอาจจะนัดเพื่อนเร็วไป ผมนัดเพื่อน 9 โมง ตอนนี้ 8:40 มีอีก 20 นาทีให้เพื่อนเราเดินทางมานะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาทันไหม ตอนนี้เป็นเวลา 9:08 แล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าเพื่อนจะมาเลยครับ นั่งรอตรงนี้มาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่ผมไม่ได้มาสายกว่านี้ <laughs>
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นาน
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ไป รอต่อ ขณะนี้เวลา 9:40 แล้ว ไม่มีเพื่อนมาเลย ไอ้เหี้ย แม่ง นัด 9 โมงนะครับทุกคน ตอนนี้ 9:40 ขอโทษนะ ตอนนี้เริ่มบ่นแล้วสัส ทำไมกูต้องมารอพวกมึงด้วยเหี้ย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานลอยข้ามทางรถไฟแล้ว ซึ่งเราเจอเพื่อนหนึ่งคนแล้วฮะ แต่กว่ามันจะข้ามมาได้นะฮะ ดูครับ นั่นนะฮะ ผมจะตามเพื่อนแต่ละคนได้นะครับ ยากลำบากเหลือเกิน
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
นี่แหละครับ วันว่างๆ ที่ว่างจริงๆ
อะไร
หมอแม่เลิกไมโล แล้วลูกก็ถูกใจไมโล มีโปรตีนแคลเซียม
ตอนนี้ครับ แล้วก็จะไปกินร้านมะ รอจนท้อ ส้นตีน ช่างเหนื่อยล้าเหนื่อยทน
9 โมงมา10 โมง
ขณะนี้9 โมงใช่ไหมกี่โมงแล้ว
10 โมง 1 นาที
ขณะนี้10 โมงครับเรามีเพื่อน1 คนฮะ ใช่ครับ ที่เหลือเจอสถานะที่กำลังออกฮะ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
โอเคครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์ ร้านลับฉบับเด็กพจน์นะฮะ ที่ราคาถูกและอร่อย ชื่อว่าร้านมะ แต่จริงๆเราไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร เนี่ยมีคนนำทางเราด้วยครับ
เย็นเย็น feel แฟนเวอร์
เฮีย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
แฟนแม่มึงอะกูร้องแต่8 โมงไอ้เฮียมีแฟนงี้ไม่เอาหรอก เฮีย
กูสารีบเดินแล้ว
กูนั่งจนตูดบานเลย เฮีย
กูก็นึกว่ามึงยังไม่เดินมากูเลยนั่งรอตรงรถไฟ
ใช่ไหมน้องหมา มีเพื่อนมาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปกับเราหรือเปล่า ครับผม สวัสดีครับพวกเรา WHYWHAT ฮะ
มึงเปิดคลิปไปแล้ว
ก็ถือว่าเปิดคลิปที่ร้านเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้าน ข้าวลึกลับ เขาเรียกซอยอะไรล่ะซอยเกษตรแล้วกันโดยมอ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เพื่อนแล้วฮะ ซึ่ง
น้องแพรวคนดีคนเดิมอีกแล้ว
ผมบอกว่า ร้านนี้เป็นร้านที่สวยงามมาก เราไปดูอินเสิร์ตครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 10 โมงกว่าๆแล้ว ดูฮะ ไอ้เฮียนี่มันเพิ่งมาครับ
นี่แค่ใส่เราก็
นี่ครับ เพิ่งมา สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่
ไหวพลเพชรพัฒน์ตประธานกระเพาะ
ร้าน นี้ เราอยู่ที่ร้านมะรีสอร์ทนะฮะ
อย่า
เย้เย้
ใช่ครับ
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านตัวเองครับ
ก็ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านลับไม่ถึงกับลับมากแต่ก็ลับอยู่
ก็คือคนรู้จักน้อย
ใช่แล้วก็
รับแบบนี้วะ
มาทาน
คนละรับคนละรับ
แล้วก็มาทานตั้งแต่ม.ต้นแล้วตอนนี้แล้วก็ม.6 แล้วก็ถือว่าย้อนความหลังนิดนึง
ไม่ได้มาทานนานมาก
ใช่ยังความหลังด้วย
ย่อยังไงอะ
ก็ถือว่าร้านนี้เป็นร้านดีฮะเมื่อก่อนก็ตอนนี้ก็มาก็ทำร้านใหม่แล้วสวยงามสดใสมากฮะสุดยอดมากฮะ
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านตัวเอง
แล้วก็มาอยู่พร้อมหน้ากันแล้ว
รออาหารมา
หลังจากที่รอมา3 ชั่วโมง
โอ้มาสายนิดเดียวไอ้เหี้ยแม่งบอก3 ชั่วโมง
นัดกัน
นิดเดียวชั่วโมงกว่าเลย
ผมมาตั้ง8 โมง
นัดกัน8
ตอนนี้10 โมงกว่าแล้ว
นัดกัน9เหอะ
เก้าเก้า
ใช่ครับผมนัดกัน 9
ไอเนี่ยตัวช้าสุด
ผมยอมรับเลยนะว่าผมเนี่ยคือเกาะโทรปลุกแล้วแต่ผมดันตื่น คือก็ตื่นตอนเกาะปลุกแต่ว่าดันนอนนอนเอื่อยไปเรื่อยไงผมลุกตอน9
ก็ แบบ
โมง
อันเนี้ยฮะ
ผู้ชายก็โทรปลุกแต่ก็ยังมาสาย
มาก็ อะไรนะ มึงตื่นกี่โมง มึงก็ตื่นพร้อมกู
ผมตื่น6 โมงครับ
มันสายกว่ากู ส่วนผม ตื่น7 โมงมา8 โมงแต่กูนัดเพื่อน 9 โมง
9 โมง 9 โมงเวลากระเทย
ก็แบบ ผมก็ลืมนึกไปว่าเพื่อนเราไม่ก็อย่างนี้นี่หว่า ไอ้เหี้ยแล้วก็แบบแบบโมโหนึกว่าจะปรับปรุงตัว
กด
ถ้าผมมีรถออกนะ ผมจะกะจะมาสัก10 โมงให้แม่งรอกันตายไปเลย
มาหาแม่มึงเหรอ10 โมง
เหี้ย
เนี่ยมึงมา10 โมง
มาหาแม่มึงกัน10 โมง มึงด้วย
กูก็มาตรงเวลาปะ
ตรงเวลาเหี้ยอะไร
เวลากระเทย10 โมง
แล้วเนี่ย ก็มาด้วยกัน
เขาง่วง
นี่เพื่อนเพื่อน
มากับไอ้เหี้ยเนี่ย ไปกอบริการเพื่อน
ไม่อะไร
ทำอะไรครับ
ตักน้ำลงหลังไป
ไม่เอา
อย่าใช้ก็เอาหนักกว่านี้
งั้นมึงก็ไปเลย
ลืมเอามาลืมเอามา
อีก่อ
ลืมขี้เกียจเอามามันแปลกเลย
เฮ้ย
มึงไม่ชอบกูเหรอวะ
ว่าไงครับทำไมเด็กเสิร์ฟคนนี้น่ารักจังเลยฮะ
นี่มันทำกับกูอีกมึงก็แก้แปรงฟัน
ช้างไทย
ใช่
เป็นไงฮะเด็กเสิร์ฟร้านนี้
ว้าวว้าวว้าวปิดหน้าต่างไหมหรือว่า
แบบไปรับใช้ที่บ้านได้นะคะเช่นบ้านผู้ชายคนนั้นคนหนึ่งชื่อผอฟัน
เปิดเดี๋ยวเปิด โอเคครับแล้วก็ตัดไปตอนที่อาหารมากันเลย
ซูมเข้าไปในสิว
โอเคครับ อาหารแล้วก็มาถึงแล้ว
มันไม่ติดอ่ะ
แล้วก็ ดูน่าทานมากเลยฮะ
ขัด เอต้องถ่าย
แล้วก็ไปถ่ายอินเสิร์ต ก็ พร้อมรับประทานแล้ว
ถ้าถูกจานาหารถูก
ถ้าทุจานาทุกอย่างอย่างดีจริงว่า
นี่ก็ เมนูแรกนะครับ นี่ฮะ
ก็คือเก็บไม่มันถ่ายมาหมดแล้วแหละ
ไข่น้ำ ไก่หมู ส่วนนี้ฮะเป็น ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานไก่ นะครับ มีมะเขือเทศมีหัวหอมแล้วก็แตงกวานะฮะส่วนนี้ก็เป็น ยำไก่กรอบ ไก่กรอบก็ กะเพรายำไก่กรอบ ดูสีสันน่าทานมากเลยฮะก็ เริ่มทานกันได้ฮะ
ก็คงถึง10 นาทีเลยเนาะ อร่อย
ใช่
ช้อนเดียวก็คือแบบว่าไม่สมบูรณ์นะ
อืม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ว่าอันนี้คือตรงกลางอยู่
ใช่
นี่
ป่วยอะไรมึงอ่ะ
นี่ เนี่ยเลขช้อนกลาง เนี่ย
มันเอียง
ช้อนเหนือ เนี่ยช้อนใต้ เนี่ยตะวันออก
กินข้าวกินข้าว
ตะวัน
อืม
อร่อย
ไม่โฟกัสเลย
โอ้โหหมดแล้ว
นี่ครับ ไก่กรอบ สุดยอดนะฮะ
คือตอนนี้ มีรถ แมคโครเขามา ขุดเจาะ
ทำ
หรืออะไรไม่รู้เสียงดังมาก
ทำ รถไฟทางรถไฟ
นี่ฮะก็ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน แม่บอกว่า ชอบอะไรให้ไปจิ้มกับตรงนั้นนะฮะ
君の虜になってしま
ขอกิน
ไม่เล่นกับกูเว้ย
มี
ครับผม
บอกเลยว่าอร่อยมาก
อีกกะมาขนาดเร็วๆเร็วๆขอท่านึงขอท่านึง
เป็นไงบ้างครับ
กรอบดีมากครับคือดีอ่ะคือดี
ผัดเปรี้ยวหวานฮะ
อร่อยอ่ะ
ทำไมไม่กินผักอ่ะ
มันไม่กินเลย
เป็นไงฮะรสชาติ
ก็คนไม่กินผักอ่ะ
เป็นไงรสชาติโอเคครับให้คุณก่อนลองแกงไข่น้ำ
สุดยอด มันจะเล่นมุกทุกรอบไม่ได้
ชิมแต่น้ำนะฮะ
อืม
ก็ เป็นครับก่อการันตีไหม
โหยหาความรักความเมตตา
ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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 
ทานผักด้วยครับทุกคนทานผักด้วยครับ
ผักโอ้ยผักโอ้ย
นี่ฮะ คุณต่อด้วยครับ
เอามะเขือเทศเอามะเขือเทศ
เราอยู่กันได้นะเราไม่กินผัก
ไม่ได้ฮะ
มันเลือกกินอ่ะเอามะเขือเทศให้มันเลย
เอา มะเขือเทศ เอา กินผักเออ เอาแตงกวามา
กินเอง นี่ครับแตงกวา
มันหอมอร่อยนะหวานหวาน
คนผัก
ไม่เอาไม่เอา
ให้คุณก่อ
เก็บไก่ไว้แดกคนเดียวไอ้สัตว์
ใช่ครับผมเก็บไก่ไปกินเอง ส่วนคุณเอฟก็สารพัดผักหน่อยฮะ
โอ้เดี๋ยวนะ
ส่วนผมก็กินไก่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนที่เรากินเสร็จกันเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะ
คำสุดท้าย
เกลี้ยงแล้วอ่ะ
ทีเด็ดอยู่นี่ทีเด็ดอยู่นี่
โซนโซนโซน
ซด
สวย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 
กระดกกระดกกระดก
ถ้าเรื่องซดเนี่ย
นะ
ต้องยกให้พี่ก่อเรา
<laughs>
พี่ก่อชอบยกซด
เออ
อาหารเหรอ
ครับ เชิญครับ
อืม
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เหมือนเดิมครับ ผมก็กินเอง
วิถีเด็กอ้วน
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
นะครับ
มันก็มีเด็กผอมอ่ะไม่ยอมแดกให้หมด
ก็หมดอะ
เนี่ยอะไรครับ
เหลือผัก
เนี่ยฮะ อุ้ย อันนี้ตัว
เนี่ย ลายสวยมาก นะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะทุกคน ก็ อากาศก็เย็นๆเราจะมาดูลาดเราเด็กวัดต้องมาหล่อหรือเปล่า
อากาศดีมาก
ก็นะครับ วันนี้เราก็จะมาขอไปพอๆกันอย่างที่บอกไปในคลิปข้างต้น
เป็นกระเทย
ที่ผมนั่งบนว่ารอเฮียตั้ง4 ชั่วโมงเอ้ย 2-3 ชั่วโมง
นะครับ
นัด9 โมงมา8 โมงเว้ยคิดเอาแล้วกัน
แต่9 โมงกูมา8 โมง
ไม่มีใครตรงเวลาค่ะ
แล้วมาทำไม
ฮะ
มาทำไมคุณอื่นมากันสิ
ผมขอโทษ
ต้องบอกหน่อยสิ
ขอโทษครับ
ไม่มีใครตรงเวลาเลยก็นัด9 โมงมา8 โมงอีนี่มา10 โมงกัน
เราจะเข้ามหาลัยแล้วทุกคนเห็นเราเป็นอย่างนี้เราก็จะเข้ามหาลัยเหมือนกัน
ต่อสแกนนะ สแกนอะ
สแกนไม่เจอนักเรียน สแกนเจอกระเป๋า โอเคฮะก็ ขั้นตอนนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนส่วนตัว
จะหอบทำไมอ่ะพูดอ่ะจะหอบทำไมอ่ะก็เดิน
เดินไปด้วยคุยไปด้วยมันรอมันเหนื่อยวะ โอเค เจอกัน
ทุกคนคือแบบว่าลมมันแรงมากดูดิ ก็เราก็ไม่ได้แคร์นะคะเพราะว่า เราก็ยังดันด้นจะถ่ายต่อไปเลย นี่ก็คือเพื่อนๆ
ก็เดี๋ยวนี้เราจะไป
โอ้ดำแบบ ก็คือหน้าดำเลยตรงเนี้ย
พี่กูถ่ายกับบ้านกูตะเข้เราต้อง
อันนี้ก็คือโจ๊ะ เราไม่อยากถ่ายรูปแล้วเพราะว่าลมมันแรงมาก